มื้อนี้มาตามแม่ไพฝันล่าสุด เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยเอาของมาให้มีแต่ผู้เอาของมาให้ได้แต่ของเพิ่นฝันดี จะเป็นตัวใดลองไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมารวยกับแม่ตุ้ยมาสองช่องคือเก่าเนาะ
ค่ะ
จ้า
มาติดตาม
ยุงกัด
แม่ไพ่นะครับ พอดี
จ้า
มี FC จากต่างประเทศได้แม่
จ้า
เพิ่นโอนเงินมาให้สองร้อยนะครับ
สาธุ
เอาเด้อแม่เด้อเดี๋ยวเอาให้หลังไม้เด้อ
จ้า
จะได้ไปแตกเงินอยู่
จ้าหลังไม้
F FC จากไอ้ต่างประเทศ
จากไสเต้
เพิ่นโอนมาให้สองร้อย
อืม
เพิ่นว่าอยากให้แม่ไพ่พ่อได้ใส่ได้สอยซื้อขนมซื้อมาไงให้ฝันดีๆ
อืม
เดี๋ยว
จ้าส
เพิ่นถือนำเพิ่นจะ
งวดนี้สิได้ห
า
เอาไม้ไม้หลายๆเพิ่นว่า
ลาย
จ้าให้ได้กินได้ทานนำเพิ่นนะ
เนาะ เอาอวยพรเพิ่นได้แม่
คนคนยังตายหลายแบบซี่ก็ได้
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวย
ถูกหลายก็
หลายกว่าเก่าเนาะ
หลายกว่าเก่าพุ่นมาเพิ่มหลายกว่าเก่าให้ส่ำนี้ก็ให้ได้หลายกว่าเก่าไปอีก
ครับผม ครับ
ให้จุนเจือกันตลอด
ครับ เอาคุณแม่มื้อนี้ก็สิมาตามฝันใหม่แต่ว่า
ขอให้ได้บุญหลายๆ
ก่อนจะฝันใหม่ก็เราฝันถือว่าฝันพยาบาลตายฟังนะหา FC เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งก็มี
พ่อใหญ่หมานนั่นเลาตายพ่อไปแห่อยู่ผู้เมียไปแห่
ยุงเต็ม
เลยหนีจากเพิ่นคราวเดียวเพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะบัดนี้อั่นมีเด็กน้อยมันไปซ้ำแม่ใหญ่มุ่นแม่ใหญ่มุ่นพ่อใหญ่สอยนี่ว่าอั่นบอกเมียเพิ่นไปเบิ่งอั่นพ่อใหญ่หมานแหน่ว่าซั่นว่า อั่นแดกกอดตอดอยู่ใกล้สิเบิดแล้วว่าจั่งซี้เอ้าฮะ
เอาเอา
เอา
เว้าบ่
เว้าเปิดแล้วเว้าต่อเปิดแล้ว
บ่ต่อเลยเอาพอดี
อื้อ
มีแขกมาหาเนาะ
มีแขกมาหา
เอาบอกต่อเลยแม่
บัดบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าได้ได้มาเบิ่งแล้ว เอ้าพ่อใหญ่หมานเจ้าจะฟ้าวไปว่าซั่นดอกว่าเจ้าคือเป็นจั่งซี้ข้อยคือฮอดแต่หนีจากเจ้าว่างหั้นหนึ่งข้อยว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าอั่นเอ้าบ่บ่ได้เป็นหยังเด้พะนะปากเว้าอยู่แต่ว่าบ่ติงบ่ได้แหมผู้คุมก็คุมมีแต่สิมัดมืออย่างเดียวโจมเลาไปใส่ผ้าขาวแล้วปูอย่างดีเด้ผ้าขาวน่ะเพิ่นว่าเฒ่านี้ตายแทนปูผ้าขาวแล้วมามัด <coughs> แล้วก็บ่สิมามัดนี่
อืม
สิคุมอย่างเดียว โอ้ยอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปเถาะข้อยก็บ่ไปเดะล่ะเพิ่นเว้าอยู่เดะถึงบ่ติง
พยาบาล
อื้อข้อยบ่ไปข้อยอยู่นำเจ้านี่ล่ะข้อยบ่ไปข้อยบ่ทันได้ให้เจ้าไปเจ้าสิไปหยังเจ้าอยู่นำข้อยเนี่ยข้อยเบิ่งอยู่แหมเจ้าบ่ต้องไปดอกเพิ่นนะข้อยเลยสะเดิดสะเดอขึ้น
อืม
ก็เลยตื่นขึ้นมาได้เอิ้นเพิ่นเอิ้นยามอยู่
คือว่ามีพี่น้องเราดีตายกันเด้
ตายไหมพี่น้องกันน่ะดวงดี
อืมเว้ย
ตระกูลเดียวกัน
พ่อใหญ่
แม่นว่า
ซ้ำยันหัวกันออกเด้น่ะ
พ่อใหญ่หยังเกาะ
เด้
อันพ่อใหญ่ดวง
พ่อใหญ่ดวง
ผัวแม่ใหญ่เหมาะนี่
อืม มีเกิดมีผู้ตายแท้ซ้ำ
อันมีผู้ตายแทนนี่
เอาก็บ่แน่เนาะเพิ่นอาจสิมาเอาผิดคนเนาะ
อันเพิ่นตายวันเพิ่นตายวันที่สิบเกิดวันที่สิบ
อืม
อืม
เกิดวันที่สิบตายวันที่สิบ
ห่วย
อืม
นี่บัดนี้ฝาฝากะโลงนั่น
สิบ อีก
ฝาฝากะโหลงนั่นเก้าเจ็ดศูนย์
โอ้เข้ากันกับนี่เด้
อืม ขอบกันครับ
ฝากะโหลงเก้าเจ็ดศูนย์
เออเข้ากัน
อืมอันพี่น้องตายเนาะ
พี่น้องตาย
โอ้อายุประมาณเท่าไหร่แม่
อันห้องห้องพ่อใหญ่หมานั่นเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ย่างห้องเฒ่านั่นหกสิบแปด
อืมของพยาบาลนี่เจ็ดสิบ
สี่
สามเจ็ดสี่เนาะ
แม่น
เกิดพศสองสี่เก้าสี่
เก้าสี่ให้มันสี่เก้า
เก้าสี่
เจ้
ยะบ้านเลขที่ย้ายไปเท่าไหร่
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกเนาะเอานะครับก็เป็นความฝันก่อนจะมาถ่ายคลิปนี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืมก็เลยบอกสู่พี่น้องฟังสุดหาบางคนเพิ่นทันได้ฟังคลิปจักเที่ยอยากเพิ่นลืมเนาะ
อืม เออเออ
เอาบัดนี้มาถามฝันใหม่ล่าสุดเด้
ค่ะ
ได้ฝันว่าจังไดคือว่ายายฝันดีแล้วบัดนี้
บัดนี้ฝันฝันว่ากับแก้เด็กน้อยเอากับแก้มาให้เอาใส่คูถังมาให้ก็ได้เอาอีหลีได้ถือเอาพุ่นล่ะบาดให้แม่จับเอาบ่ได้เดะมันสิกัดมือว่าซั่นเขาเลยใส่ถุงคุมาให้ก็ได้แหม
อืมกับแจ่ตัวเนี้ยไป
ใหญ่ใหญ่สุดพุ่นล่ะสองสองตัวอยู่ในหั้น
เอามาให้อยู่ไส
เด็กน้อยจับมาให้จักเขาเอามาแต่ไส
โอ้บ่มาให้เฮียนบ่มาให้ไส
แม่นเอามาเรือนนี่ล่ะ
โอ้บ้านเลขที่126เนาะ
หนึ่งสองหกแต่ว่ากับแก้เลยคือว่าเป็นเจ็ดนั่นเด้
ครับ อืมๆแก่สองตัว
สองตัวเลยอั่นตีคืออยู่ในใจดอก แต่ว่าบ่ทันได้ปรึกษาหมอเดะ
อืมๆ
ทันได้นั่น
ๆแก่สองตัวว่าติ
คันแม่นบ่มาก็คิดอยู่ในใจอยู่ก็เลยว่าสิเอาอั่นศูนย์สองเจ็ด
อืม
จั่งซี้ล่ะเลขสามตัวคันแม่นสองตัวก็สิเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสองไปจั่งซี้ล่ะ
ศูนย์สองเจ็ดเนาะ
แม่นแต่ว่าก็เจ็ดเจ็ดนี่ก็มักอยู่
เอาถูกแล้วนี่นั่นเด้
แล้วว่า
เป็นหยังจั่งว่าเจ็ดเจ็ดว่าติ
แล้วว่าศูนย์สองเจ็ดแม่นบ่
ศูนย์เจ็ดสองโน่
ศูนย์เจ็ดสอง
นั่นเด้เออ
เจ้เอาแท้เด้อเดี๋ยวสิไปลงว่ามาเลยเขียนผิดอีกซะ
บ่
ศูนย์เจ็ดสอง
มันเป็นจั่งซี้ล่ะเออ
ถูกอยู่เนาะ
เออศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง
ถือ
อันนี้ก็แล้วแต่เราสิกลับแม่นบ่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ๋
ซั้น
เออ เขากลับเอามัน
ผู้ผู้ซื้อ
อ
จังบ่
ว่า แม่นบ่ซั้นหมอรวยว่า
ยายตีว่าศูนย์เจ็ดสอง
แม่น
อ๋อนะครับเนาะ
ศูนย์เจ็ดสอง
เขาเจ้าไปซื้อ
มาเลยก็ตัดให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดสอง
แม่นกับเจ็ดเจ็ดนี่ก็มักอยู่ดอก
ถูกแล้วนั่น เออ เอาอยู่นั่น
เพราะว่ามันมันกับแก้มันสองตัว
ลงให้อยู่มักอยู่
วันนี้เด็กน้อยผู้ให้ก็เลยว่ากันเจ็ดหนึ่งนำ
แม่น
นะครับ อืมเข้าใจตรงกันเนาะ
ตอนนี้ล่ะเลขก็ได้
อ่า
มันก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนก็ได้
ครับผม
มีแต่ฝันว่าได้ได้จักเป็นจั่งใด
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนกับฟันไหมบ่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ฟันได้กับแก่เนาะ
อันนี้ แม่นได้กับแก้
เด็กน้อยมาให้สองตัว
ได้ได้หิ้วคู่พู้นเดะ
อืม
ป๊าดสิเอาไปปิ้งเด้นี่ว่าซั้นดอกว่า
อืม
ตัวบักใหญ่
เออ
เออฝันแปลกแปลกอีหลีเลย
ศูนย์เจ็ดสองเนาะยายเนาะ
อืม
แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองแล้วก็มีคือเขียวแก่สองตัวได้ตีเจ็ดเจ็ด
แม่น
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เด็กน้อยนะก็เลยไปตีเจ็ดหนึ่งน้ำ
แม่น
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับผู้ฟันไม้ไผ่เนาะ
จ้า
ฟันมาขึ้นล่าสุดเด้อนะครับ
จ้า
ฝันว่าได้เด็กน้อยก็แก้วมาให้ละสองตัวนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ก็ใส่กระคูแยกกันได้ถือเอาเนาะ
แม่น
ก็คือแยกตีว่าศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะครับตัวกันก็คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนะครับ
เจ็ดเจ็ด
อืมก็เป็นความฝันของแม่ไพ่ฝันล่าสุด
จ้ะ
ฝันว่าได้เนาะนะครับ
จ้ะฝันว่าได้คัน
ก็ว่าแน่ว่าเลขพระแง่อาจจะเข้าแล้วนะครับ
เออ คันนั้นก็กลับเอาคันผู้ซื้อนั่น
ครับผม
เพราะว่ายายฝันจั่งซี้
อืมหรืออาจจะเป็นเล่ามาแรกก็ได้
อืมสิเป็น
อืม
เลขหยัง
ก็เป็นไปได้กันนะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องจะมักฝันนี่ก็ฝันนี่ก็ได้เนาะ
อืมฝันจั่งใดก็
หรือว่าอาจจะเป็นเลขพญามารเขาแล้วก็ได้นะครับ ที่ว่าพอหมานตายเนี่ย
เออเพราะว่าอยู่ในครอบครัว
เพราะว่าเป็นอย่างว่าที่พอได้เด้
นี่มันได้แล้วเดะ
อืม
เพราะว่าหิ้วเอาคักแล้วเดะ
ครับผม เอาตามนี้ได้อครับที่ให้ศูนย์เจ็ดสองนะครับ
อืม แม่น
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองนะครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับเอาตามนี้ครับ ตัวแยกมันคือว่าศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสองเนี่ยตัวละมาแห้งนะครับอืมก็เป็นความฝันแม่ไพ่ล่าสุดนะแม่เนาะ
จ้ะ
พญามารก็อายุสี่สามโอ้แม่นเจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสี่อย่าง
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสี่อย่าง
อืมไอ้บ้านเลขที่ก็หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
นะครับ
เอาว่ายายไพฝันงวดก่อนมันไปลาวดีดีเนาะแต่ว่าช่วงนี้
อืม อายุพ่อใหญ่ก็
เลขข่อยมันอยากไปลาวตั่ว
อ่า
เออพ่อใหญ่ก็เขาได้อ่อนสี่สี่เก้าออกสี่หก
มันออกสี่หก
อืมมันออกสี่หก
ออกสองอันไหมสี่หกสี่หกไหม
เลข
แม่น
เอะว่าซั่นดอก
ลาวออกสี่หกหก๊สี่ออกตัวเดียวกัน
ผมไปซื้อสี่เก้าเดี๋ยวผมซื้ออายุพ่อใหญ่หมานนะมัน
นั่นแหล้ว
คือบอกกลับหัว
บ่กลับแล้วทุนหน่อย
เอาหลวงหลวงตาเห็นเมื่อวานเนาะ
เออเออลืมตัวนี้
โอ้ยนั่น
จั่งใด
ไหม
แม่
จั่งอั่น
เอาเอาเอาใบไม้ติลงทันลง
เอาเห็นอั่น เพิ่นซื้อแบตเตอรี่ออกมาเพิ่นเอามาจั่งใดจั่ง
บ่แล้ว
เอาใบเดียวก็
ซื้อเป็นบ่นี่พะนะอั่นหลวงตาแหม
เออเออ
วัดปะกุงแหม
เท่าใดบัดตัวใด
อ้วนเพิ่นไว้ข่อยเว้าเดะ
อ้วนบ่บ่ให้มา
เออ หลวงตาเต้
หลวงตา
หลวงตาไหนตัวใดก่อน
อั่นสี่ศูนย์
ว่าซื้อเป็นบ่ว่าเต้
อั่นซื้อเป็นบ่จั่งซี้โอ๊ยเบิ่งบ่เป็นดอกซั้นดอก มันออกตัวใดก็เบิ่งบ่เป็นซั้นดอกคัน
หลวงตา หลวงตาให้มาเนาะ
คันแบตเตอรี่ซั้นดอกว่า
เอาเบิ่งเด้อนะครับ นี่หลวงตาฝากมา
รึเป็นตากินเหล้าติเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อื
หลวงตาเอา
ม
อืมเพิ่นยังเว้ากะโลกกะเลกดอกหลวงตานี่
ครับ อืมฝากมาตัวเดียวแต่ยายสี่ศูนย์ตัวเดียวเลยเต้
แม่นแบตเตอรี่เพิ่นซื้อไว้
เพิ่นเอาเพิ่นบอกว่าซื้อเป็นบ่เอาให้เบิ่งเลยเห็นบ่
เอาเดี๋ยวให้เบิ่งเรือนอีเขียวนั่นแหมมาไป
อ
ตัวเดียว
ชมเพิ่นดีเลย
ืมนะครับปฐมเนาะถือว่าเป็นบุญแม่ไพ่ก็ได้หลวงพ่อมาให้โชค
ไปพ้อแต่พระก็ยังว่าจั่งเป็นอิหยัง
อืม สาธุเนาะ
วันศีล
อ้าวเก็บไปโชว์จะไม่ตุยห้องนี่ไหม
ตัวเดียวอ่ะ
เอาช่วยทีหนึ่งก่อนก่อนสิ
ตัวเดียวเดะ
โอ้เหล็กหลวงตา
เออเดี๋ยวจะไปเห็นหลวงตาน้ำเนาะ
อืม
เอานะครับย่ายเพิ่งจะออกปากเด้อนะครับได้เลขหลวงพ่อมา
อืม
หลวงพ่อบอกตัวเดียว40นะครับเพิ่นว่าซื้อเป็นบ่เพิ่นว่า
สี่ศูนย์ เพิ่นว่าซื้อเป็นบ่บ่อั่นเลขจั่งซี้เบิ่งบ่เป็นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อย่าไปซื้อแต่เรามันนางเสียนว่า
รึสิกินเป็นแต่เหล้าว่าซั้นว่าเว้ยเหล้าก็บ่กินเดะซั้นดอก
อืม เราก็40เด้
เราซี่ซี่
ง่ายมันบ่แม่นเหรอเตหลวงพ่อใบเด้น่ะ
อืมรึกินเป็นแต่เหล้าว่าซั้นว่าอยู่ร้านค้าอย่างดีพู้นเดะ
เราซี่ซี่
อ้าวเราใบให้ก็เด้อนะครับหลวงตา
อืม
ฝากมา40เด้อนะครับ ส่วนเลขแม่ไพ่นี่ก็
สี่ศูนย์ อืม
072 0772 นะครับ
เอาให้ ให้ยายไพนั่นล่ะ
7771 นะครับ เอาลงก่อนมาตัวเอา
เอามาให้ยายไพนี่ล่ะ
เดี๋ยวให้ช่วยทีหนึ่งเนาะ
จั่งว่าจั่งใดจั่งไปทมมาเอามาให้เบิ่งจั่งซั้นนั่นเดะนี่ ตัวใดหลวงตาก็นี่แหล้ว40นี่เด้ให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะอยู่เรือนอีเขียว
อืม ครับ
มื้อวานนี่
แต่แต่ว่าเฮามาสัมผัสแต่แรกๆเลยเนาะจำบ่ผิดเด้สิมีอันผู้ที่เพิ่นบอกเลขยายเนาะเพิ่นเขียนให้เนาะ
อาโอ้เครียด
ที่ว่าถือมีดมาหน้าบ้านบ่
แม่น
เพิ่นศูนย์ว่ายายให้เราบ่เอา
อืม
เราให้แล้วมันไปออก ออกตัวกลับเนาะโอ้แม่นตัวกลับออกตัวหน้าบ่
บอกตัวกลับ ออกตัวหน้าตั่ว
เออยายให้อะอิหยังก็เออ
เพิ่นว่าเอา อือ เอาให้ได้ เอาให้ได้อยู่หั้นน่ะ
259 เพิ่นให้259เนาะ
อืม
ยายก็ไปซื้อแต่ 59
ห้าสองห้าสองเก้า
529เนาะ
อืม
มันถือข้างมันออกข้างหน้าละ
หายายบ่ได้ของเพิ่นศูนย์ให้ถือมีดมาหน้าบ้านว่า
อืม
หาสอง
ซั่น
เออ
เก้า
บัดนี้อั่นเลขเลขที่ขึ้นที่แรกห้าห้าเก้าเนาะ
อืม
มันจั่งมาอั่นห้าสองเก้าเด้แม่นบ่เลขหกตัวน่ะ
อืม ครับผม
เดี๋ยวว่าวันที่หนึ่ง
เพิ่นมาอีกไปแม่ผู้นั้น
ฮะ
มาอีกไปผู้นั้น
บ่ทันได้มาตอมตั่ว
ท่านมาตอบเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราจอบทีหนึงแล้วแม่ตุ้ยเนาะ
เออเพิ่นมาบอกจั่งซั้นล่ะ
ก็มีมาทีเดียวเท่านั้นเนาะ
เพิ่นเราก็ได้อยู่จั่งซั้นล่ะ
เขาก็ลงสุว่าจะลงหกศูนย์
อืม
หกศูนย์เก้าศูนย์บ่
เออ
อืมนะครับ
เออ
แต่ว่าบัดนี้เมียให้ก็มาฝันว่าสามีตาย
แม่น
ผ้าขาวหัว
ผ้าขาวห่อ
หัวก็บ่ใส่ผ้า
บ่ใส่ผ้าผ้าตัวหำ
เฮ็ด อืม
หำติดไข่หำนั่น
อืม
อ๋อที่เราบอก
แอดแลดอยู่นั่น
บอกดูดู
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะอืม
เออ อ่อนแต่แสอยู่ติดติดไข่หำล่ะ
ตีศูนย์ว่าติ
อืม แต่ว่าคนสามคนมา
อืม แต่ว่าคนสามคนเสียบ่นุ่งเสียมีแต่สิคุมอย่างเดียว
เสียบ่ใส่ ดำบ่ใช่คนดำบ่
ต้องเอาตีนเหยียบก็เท่ากันเหยียบสิคุมเหยียบเหยีย่บติ่งไว้นั่น
เจ้แม สิมัดแขนมัดขาอันบ่
แม่นสิเอาอย่างเดียวบ่ทันได้มาได้เอิ้น
อืม
เลยมาเอิ้นเลยสะเดิดสะเดอขึ้น
ครับก็เดี๋ยวก็เป็นฟันสองเนาะ
ให้หาเมียแล้วมันมาเอิ้นยามเพิ่นย้านย้านเพิ่นไปอีหลีเห็นไหม
พันสอง
ครับ
มันจับตาโพด
อืมบัดนี้ต้องมีพี่น้องเสียทั้งหมดทั้ง
บัดพี่น้องก็เลยมาตายแทน
แต่ว่าจะบอกเล่าตัวถึง
พี่น้องอ้ายน้องเพิ่นนี่ล่ะ
ฮะพี่น้องเพิ่นสิบอกเล่าตัวถึง
เรียกว่า
อันนี้ก็เกิดวันที่10ตายวันที่10เด้อ
เก้าเจ็ดศูนย์เด้ของเพิ่น
เด้อืมฟ้าลงบ่เรียกฟ้าลงบ่
ฝาโลง
970 อืม
อืมเขาเจ้าให้เบิ่งอยู่เมื่อวานนี่
เด้เอานะครับเนาะอันนี้มาฟังสุดอกฮะพี่น้องอย่าไปเล่า
แม่น อืม
เพราะว่าก็แปลกอยู่เด้คนตายวันที่คนเกิดวันที่10ตายวัน
แต่ว่าเกิดวันที่สิบ
แต่วันที่สิบ
ที่10
เออ เกิดวันที่สิบ
วันเกิด
อืม
ตายวันที่สิบ
วันตายมื้อเดียวกัน
เออแต่ว่าฝันล่าสุดยายเนาะเอา
มื้อเกิด มื้อเกิดก็เกิดสิบมื้อไปก็ไปสิบ
เออ
อือฮึ
อืม
ฝาลง970
เก้าเจ็ดศูนย์
อืมอันนี้ญาติที่เพิ่งเสียเนาะ
ผู้ใดเขาเลยเพิ่นเลยว่าอ้าวผู้ใดดวงดีก็สิได้เด้อว่าซั่นผู้เพิ่นปิดกันฝาอืม้
เจ้โอ เก้าเจ็ดศูนย์
อืมเสี่ยงเบิ่ง
โอ้ไปลงให้ได้อพี่น้องซื้อเอาเด้อนะครับ หาผู้ใดมัก
อย่าลงหลายหลายอันไป
บ่บ่ลงดอกบ่ฟังซื้อหา
มันหลาย
เออเออ
เขาเจ้า ว่ามันเข้ากันนะหาเขาเจ้าอยากซื้อ
อืมอืม
ฟังลาวก็แล้วแต่เนาะ
อืมมัน
เอาก็สรุปเนาะเป็นตัวเฮาบัดนี้สรุปเด้อบัดนี้
ค่ะ
มันมีเก่าเนาะ
ถ้าหลายตัวหลายพี่น้องก็ซื้อบ่ได้
เอาสรุปบัดนี้ สรุปอีหลีได้อบาดนี่คือยายฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่
เออ อืม
ฝันว่าเด็กน้อยเอากับแกงมาให้ใส่กระคูมาสองตัว
แม่น
ยายก็เลยหิวเอาเลยเห็นบ่
แม่น
ยายตี
หิวคูเลยว่าสิเอาไปปิ้งพู้นล่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ครับ ศูนย์เจ็ดสองเนาะเอาช่วยไปตัวเฮาศูนย์เจ็ดสองเด้อนะครับตัดให้กับศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเพิ่นก็ว่าอันกับแก่สองตัวอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้หรือเป็นเจ็ดหนึ่งนิดหน่อยก็ตีหนึ่งนะครับ กับแก่ตีเจ็ดนะครับ ส่วนหลวงพ่อมาเนี่ยนะครับ มาจะใช้บรูเนาะย่ายเนาะ
จ้า
มาบอกว่าซื้อเลขเป็นว่าย่ายเรื่องลอตเตอรี่เบิ่งกันบ่
แม่น
สี่ศูนย์ที่กินตลอดขาวเลยเด้อว่าแต่ซื้อแน่ๆเนี่ย
อืออย่ากินแต่เหล้าขาวหลาย
อืม
ซื้อเป็นบ่จั่งซี้ว่าซั้นว่า
นะครับบาดนะ
อยู่ร้านค้าขายเหล้านั่นล่ะ
เออ เลขตัวเดียวเด้อพี่น้องนะฝากไว้ในเด้อเลยหลวงพ่อสี่ศูนย์ในตัวหนึ่งเด้อนะครับ
ผู้ขายของก็เลยหัวขวัญซั้นเดะ
เด้เอานะครับย่ายได้เลขหลวงพ่อมาฝากน้ำสี่ศูนย์เด้อนะครับเอาเลขกับแก่พนี่ละศูนย์เจ็ดสองนะครับให้โชคโชคมันมันนะแม่ไพ่เด้อนะครับลุงมือนี้วันนี้นะครับขอบคุณแม่ไพ่หลายที่แบ่งปันในทางดีเนาะขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง
ยายเขียว จ้า ขอบคุณค่ะ
FC นะครับก็
ขอบคุณค่ะ
ยอดในฟังหลายอันแน่เพราะว่าญาติพี่น้องลืมเนาะให้มองจังนึงว่าได้กับแก่อาจจะเป็นเลขอายุพยามารเขาแล้ว
แม่น
เลขพศเราไปเขาเรียกว่าได้สิ
คิดว่าคิดว่าเลขเลขสิเข้าจักสิเข้าจั่งใดเดะ
นั่นละก็จะได้ย้ำนั่นล่ะ
คิดว่ามันสิเข้าในในครอบครัวเรานี่ล่ะ
ครับหมารวยก็เลยขออนุญาตย้ำเนาะ
บ่บ่ผู้นี้ก็ผู้นี้จั่งซี้แหม
ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับแบ่ง
แม่น
ขอบคุณค่
ปันทาง
จ้า
ะ
จนมันครับ